สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 7 เดือนกันยายน 2556 เวลา 10:08 น.ดิฉันนางสาวปาริสา เชาว์ฉลาด ชั้นปีที่ 4 รหัสนิสิต 5320104731 สาขาเทคโนโลยีชีวภาพทางการเกษตร คณะเกษตรกำแพงแสน วันนี้ จะมาสอนโปรแกรม zero one ค่ะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเสียบ thumb drive จากนั้นเราก็จะเปิดเครื่อง แล้วก็กด F2 ค่ะ
ให้น้องทำให้น้องทำ
แล้วก็ เนี่ยนะคะก็จะสอนน้องทำนะคะ โดยเปิดมาหน้าจอแบบนี้ค่ะ แล้วก็มันจะขึ้นว่ากราฟิก แล้วก็จะรอ
ให้น้องกด
โปรแกรมสักครู่หนึ่งอะค่ะ ประมาณ อีกสักครู่ค่ะ
เจ๊อย่าทำนะให้น้องทำ
อีกแป๊บนึงค่ะสักครู่ อีกแป๊บหนึ่งอะค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะใส่ อ๋อ ก็พิมพ์ว่า root R O R W O T enter ค่ะ
อืม
Love 4ต่อไปเป็น password ค่ะ เป็น Love 4 Linux Linux L I Enter ค่ะ ต่อไปก็จะพิมพ์ว่า start x ก็ enter ค่ะ ก็ เราก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็รออีกสักพักหนึ่ง รออีกสักครู่ค่ะ ก็จะได้หน้าจอแบบนี้ แล้วก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะคะ แล้วก็จะพิมพ์ว่า ZXC ZXC 3ต้องกด yes กด yes ค่ะ กด yes เสร็จก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็พิมพ์ว่า ZXC 3แล้วก็ enter ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา แล้วก็ตรงนี้ก็จะพิมพ์ว่าD colon แล้วก็ enter colon แล้วก็ enter แล้วก็จะ พิมพ์ว่า ZXC แล้วก็ enter ไม่ใช่ พิมพ์ว่า D แล้วก็โคอันเนี้ย colon มา อันเนี้ย แล้วก็ enter แล้วก็พิมพ์ว่าZXC แล้วก็ enter แล้วก็จะได้หน้านี้ขึ้นมาค่ะ แล้วก็กด enter แล้วก็พิมพ์ตัวเลข1167 หรือไม่เราก็จะสามารถเลือกเพลงอื่นก็ได้ค่ะ1167นี้ก็จะเป็นเพลงเพชรในตมค่ะ Enter ค่ะ
เสียงก็เข้า มันจะพูดว่าไง สามารถเข้า เบราว์เซอร์
นอกจากโปรแกรมนี้จะสามารถที่จะ ฟังแบบเล่นคาราโอเกะได้แล้ว แล้วก็สามารถที่จะเข้าสู่อินเทอร์เน็ตได้ด้วยค่ะ โดยเราจะออกจากโปรแกรมนี้ก่อนนะคะ แล้ว ออกก่อน แล้วก็ไปตรงนี้ค่ะที่มันเป็นตัว แล้วก็จะเป็น อินเทอร์เน็ตค่ะ แล้วก็ไปที่ Firefox ค่ะ รอสักครู่นะคะ แล้วก็จะขึ้นแบบหน้าแบบนี้มา แล้วก็กด Start New Session แล้วก็เราก็จะสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆในโปรแกรมนี้ได้เหมือนแบบ เข้าอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปอะค่ะ ค่ะสำหรับ ค่ะ แล้ว ก็จะขึ้นหน้าอย่างนี้ขึ้นมา
ใช้เวลาในการเข้าโปรแกรม
สำหรับ เวลาที่ใช้ในการเข้าโปรแกรมนี้นะคะ7 นาที 7 นาที 10 วินาทีค่ะ ตามนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ